เรามาแปรงฟันกัน <laughs> อันนี้เป็นยาสีฟัน เขาบอกว่าเป็นหมากฝรั่งนะ พี่ที่ร้านบอกมาว่าเป็นหมากฝรั่ง ตอนนี้ราคา 100 บาทนะครับ พี่ที่เลือกลายชินจังมานะ เห็นที่รูปไหมชินจังเป่าหมากฝรั่ง ดูนะดูนะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ หวานหวานเปรี้ยวๆหมากฝรั่งเหรอ ต้องเคี้ยวหน่อยนะ ปุ๊ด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  เนาะ เดี๋ยวจะลองเคี้ยวดูก่อน มันเหลวๆอ่ะ เป่าได้เหรอ ต้องเคี้ยวอีก ตอนนี้เราเคี้ยวจนหมดความหวานแล้วนะ เราจะมาลองเป่ากันเลย ทำไมเป่าได้นิดเดียว เอาใหม่ พอได้พอได้ ใครเป่าหมากฝรั่งเป็นบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาอวดกันหน่อยนะ แต่ก็ระวังติดคอกันด้วยนะเพื่อนๆ
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มพี่คันติกันอีกแล้ว ใช้มีดระมัดระวังนะ1 2 3เห็นแล้วจะเททีเดียวเลย อย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้กดไลค์กดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ทีเทด้วยนะ พร้อมแล้วไปดูกัน โอ้โห เฮ้ยยาสีฟันให้ดูคร่าวๆก่อนเฮ้ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยใครรู้จักบ้างเยลลี่องุ่นเคียวโฮ
ไม้จิ้มแขวเอาไว้มาเจาะอันนี้นะ
เฮ้ยขนมอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยซูชิ เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร แหวนอู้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 โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันหมดนี่เลย
อันนี้ก็จะเป็นวิธีรับประทานองุ่นเคียวโฮนะ พี่ขันติเขาก็บอกว่าให้เอาเยลลี่อันนี้ไปแช่เย็นไว้ก่อนนะ15 นาทีจะได้แบบเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปแช่ก่อนแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปกินองุ่นเคียวโฮนะเพื่อนๆ
มีหลายอย่างที่พี่ทีเทไม่เคยกินเลยอะเช่นอันนี้คืออะไรฮะอันนี้คืออะไรฮะแล้วก็อันนี้ด้วยนะแต่อันที่พี่ทีเทเคยกินก็จะเป็นพวกเยลลี่ไข่ดาว
นี่นะซูชิแล้วก็ลูกอมแหวน
ที่สำคัญที่ได้มาคือมีองุ่นเคียวโฮด้วยนะและยังได้นี่อีกยาสีฟันกินเสร็จก็ไปแปรงฟันเลยไงไม่ต้องกลัวฟันผุเลยนะรอบเนี้ย gummy candy ซึ่งอันนี้มันเป็นแบบของจิ๋วๆว่ะเพื่อนๆดูโอ้โหกลิ่นหอมมาก ก็ได้กินเลยที่เห็นก็จะมีไข่ดาวนะ2อันมีเฟรนช์ฟรายและก็มีฮอทดอกนี่ของจิ๋วทั้งนั้นเลยนี่คือเฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายจิ๋วไข่ดาวจิ๋วเอาชิมไข่ดาวก่อนเลยนะ
กับไม่นุ่ม เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย จิ๋วมากจริงๆนะดู อันแค่เนี้ย รสชาติคล้ายๆกันกับไข่ดาวเลยฮอทดอกก็คล้ายกัน <laughs> อร่อยดีนุ่มๆหนึบๆช็อกโกแลตเซอร์ไพรส์เหรอเนี่ยเอาเลยนะ
ดูนะดูนะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้โห สามอย่างในคลิปนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นนี่ยาสีฟันชินจังหลอดละ100 บาทแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะซึ่งพี่TaTaTehไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรน่าจะเป็นของเล่นนะและนี่มือมิน อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันทั้ง3อย่างจะน่ากินหรือเปล่าหรือว่าน่าเล่นไหมเริ่มที่อันนี้อันแรกเลยนะเพื่อนๆอันนี้ราคา40 บาทนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันคืออะไรซึ่งพี่TaTaTehก็ยังไม่เคยแกะมาก่อนเลยนะแบบนี้แกะยังไงล่ะนี่ อู้ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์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 คลิปนี้ให้พี่TaTaTehด้วยนะครับมาดูกันเลย ข้างในคืออะไรนี่ เฮ้ยอะไรอะอย่างแรกนะได้อันนี้มาพี่TaTaTehคิดว่าน่าจะเป็นช้อนเอาไว้ตักขนม แล้วก็ได้อันนี้มานะเป็นเหมือนการ์ดเลยอะเป็นจักรวาลนะและอันนี้ก็คือสติกเกอร์ส่วนอันนี้พี่TaTaTehว่าเป็นขนมนะ <gasps> นี่มีขนมกิน อุ้ยกลิ่นหอมมากมีทั้งช็อกโกแลตนะแล้วก็เป็นสีขาวด้วยอาจจะเป็นแบบข้าวพองอะไรอย่างงี้ไหมกรุบกรอบ นี่นะเพื่อนๆเรามาลองชิมเลย ช็อกโกแลตกรุบกรอบมาก อร่อย ดีดีดี ฟินอ่ะ ส่วนของเล่นก็ไม่ได้มีอะไรนะนอกจากสติกเกอร์นะเพื่อนๆ
ซูชิจ้าเรามากินซูชิกันเพื่อนๆซึ่งอันนี้พี่TaTaTehก็เคยกินแล้วนะแต่ว่ากินได้อีก <laughs> ให้ดูเลยนะ
ว่ามันน่ากินมากๆเลยเพื่อนๆสีขาวอันนี้คือมัชเมลโล่นะแล้วอันนี้น่าจะเป็นเยลลี่
อันชัยมาเซ
พูดอย่างนี้หรือเปล่านะ เยลลี่กับมัชเมลโล่ Oh my god the best เยลลี่มันจะแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะเพื่อนๆเยลลี่ติดฟัน Chicken Noodle Crispy Noodle Ball ก็คือมาม่าเผ็ดนั่นแหละนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะดูห่อสีดำก่อนเลย มันจะเผ็ดแค่ไหนเนี่ยโอ้กลิ่นหอมมาก เทให้ดูเลย เป็นแบบนี้ นี่นะให้ดูก่อนนี่ชิมเลย ไม่เผ็ด <laughs> acting ไม่เผ็ดนะแต่ว่ามันมีกลิ่นพริกนิดๆนะกำลังดีอ่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้ซึ่งพี่ได้ยังไม่เคยกินเลยเหมือนจะเป็นข้าวพองเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าคืออะไรอ่ะ นี่นะอันนี้เป็นข้าวพองนะ
ไข่ดาวจิ๋วเพื่อนๆ
และอันนี้คืออะไรอ่ะเกี๊ยวซ่าไหมอ่ะ หรืออะไร แล้วก็ได้อันนี้อันนึงคืออะไรอ่ะเหมือนเค้กเลยชิมเค้กเลยแล้วกันนะเป็นเยลลี่ เยลลี่หนึบหนับเฮ้ยมันมีรสเปรี้ยวนิดนึงนะนี่อันนี้น่าจะเป็นลูกอมนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อน อะไรอ่ะอุ้ยเหมือนลูกอมนมเหมือนลูกอมนม
มันเคี้ยวได้นะหนุบหนับหนุบหนับเหมือนลูกอมเขาหนึบอ่ะเรามาดูอันนี้กันพี่ทีเทจะเทใส่เลยนะอู้ลองชิมนะ อุ๊ยอร่อย และก็ไข่ดาวจิ๋ว2อันเดี๋ยวกินของจิ๋วเสร็จ นี่ มีไข่ดาวอีกอันหนึ่งสควิดเกมกันบ้างนะเพื่อนๆซึ่งพี่ทีเทไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเยลลี่หรือว่าเป็นขนมอะไรมาดูกัน เยลลี่คล้ายๆกับเยลลี่ลูกตาเลยปะนี่นี่เนาะนี่เนาะลองเลย กลิ่นหอมมากเหมือนเยลลี่ลูกตาเลย ไส้ก็เปรี้ยว หนุบหนับหนุบหนับ เหมือนเยลลี่ลูกตา
ไม่มี ข้างในจะเป็นอะไรนะ อันนี้จำราคาไม่ได้นะ เห็นแล้วด้วย พร้อมไหมเพื่อนๆ พร้อมไหม1 2 3ไข่มูมีนได้มา3ไข่เลยนะเนี่ยว้าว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 มันจะเหมือนกันหมดไหมหรือว่ามันจะไม่เหมือนนี่นะดูจากรูปนะรูป2อันนี้เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนนะนี่อันนี้ไม่เหมือนนะเดี๋ยวเรามาแกะก่อน ข้างในจะเป็น <gasps> ข้างในคือช็อกโกแลตแล้วก็นมนะเพื่อนๆเป็นขนมนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกนี่ ไม่ได้ดูที่กล่องเป็นแบบนี้ข้างในจะต้องมีของเล่นเอาเรามาลองเปิดกันเลยช็อกโกแลตเซอร์ไพรส์เหรอเนี่ยเอาเลยนะ มาแล้ว อุ้ยอร่อยวะช็อกโกแลตกับนมอร่อย มาดูกัน นี่ได้อันนี้เห็นไหมได้อันนี้นะช็อกโกแลตติดปัน <laughs> ช็อกโกแลตติดปัน
เรามากินไข่ดาวกันต่อเลยนะเพื่อนๆนี่มาพร้อมกระทะจุดู แล้วก็มีผงป๊อกแป๊กนะแล้วก็ มีมีดให้เราตัดกินได้1 2 3เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย นี่น่ากินไหมเพื่อนๆเราจะโรยผงป๊อกแป๊กอีกว้าวอันนี้เป็นสีชมพูปนขาวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูสิเดี๋ยวพี่ทีเทจะกินคำเดียวเลยนะแต่น้องๆอย่าลอกเลียนแบบนะอยากกินคำใหญ่แบบพี่เทนะครับต้องเคี้ยวให้ละเอียดด้วย ย้อนไปยุค 90 กันสักนิดนึงนี่ ใครเคยกินบ้าง ดูเลย ได้มา3อันนะนี่ ขนมไม้อะ นี่เพื่อนๆดูสิ นี่ ดูหักนะ ว้ากระเด็นเลย หวานได้ใจมาก เบาหวานขึ้นตาไปเลย กรุบกรุบรสชาติหวานเคี้ยวได้เพลินๆเลยนะแต่ก็แบ่งกินนะไม่ต้องกินทีเดียวเดี๋ยวเบาหวานจะขึ้นแหวนกันบ้างนี่ แหวนสีเขียวนะเป็นแหวนมรกตหรือเปล่าอาจจะเป็นแหวนมรกตก็ได้ กินเมลอน และนี่คือแหวนอมฤต <laughs> เพลินเพลินเพลินเรายังอยู่กับยุค90กันอีกสักนิดนึงนะกับนี่เลยไข่มังกรหรือว่าไข่จิ้งจกได้มาหลายอันมากๆนะมันคือลูกอมพี่ทีเท่เคยกัดรอบนึงคือมันแข็งมากนะฟันจะหักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้อมนะเราจะไม่กัดนะ จะชิมให้ดูชิ้นเดียวพอนะนี่เป็นแบบนี้ มันเหมือนมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆเหมือนกันนะปกติอันที่พี่ทีเท่เคยกินอ่ะมันจะออกรสชาติหวานไปเลยอันนี้แอบมีเปรี้ยวเบาๆนะกินเม็ดเดียวก็คืออยู่ได้เป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย